ยักษ์ ตอนที่สิบเอ็ด พระโพธิสัตว์ทราบว่ายักษ์ตนนี้มีขนเหนียวจึงชักตระบองออกตีไปเต็มแรง แม้ตระบองก็ไปติดอยู่ที่ขนยักษ์เหมือนกัน แม้จะทรงทราบว่าอาวุธประจำกายที่นำมาหมดสิ้นแล้ว แต่พระองค์ก็ไม่ทรงครั่นคร้ามเลย บรรลือเสียงกึกก้องร้องตวาดว่า เจ้ายักษ์ร้ายเจ้าไม่เคยได้ยินชื่อเราปัญจาวุธกุมารเลยหรือ ก่อนจะเข้าดง เราเตรียมตัวมาพร้อมแล้ว เราจะต่อยเจ้าให้แหลกไปเลย ตรัสจบก็ส่งโถมเข้าต่อยด้วยมือขวา มือข้างขวาก็ติดขน ต่อยด้วยมือข้างซ้าย แม้มือข้างซ้ายก็ติดขนอีก เตะด้วยเท้าขวาเท้าขวาก็ติด เตะด้วยเท้าซ้ายเท้าซ้ายก็ติด ทรงคิดว่าจะกระแทกให้แหลกด้วยศีรษะ แล้วก็ส่งกระแทกด้วยศีรษะ แม้ศีรษะก็ติดที่ขนเหมือนกัน พระโพธิสัตว์มีอวัยวะทั้งห้าคือ ทั้งมือทั้งเท้าและศีรษะ ติดตรึงอยู่ที่ขนของยักษ์ แม้จะห้อยโตงเตงอยู่อย่างนั้นก็ไม่กลัวไม่สะทกสะท้านเลย ยักษ์จึงคิดว่า ผู้นี้เป็นเอกบุรุษเป็นดุจพญาราชสีห์เป็นบุรุษอาชาในไม่ใช่บุรุษธรรมดาถึงจะถูกยักษ์อย่างเราจับไว้ แม้เพียงความสะดุ้งกลัวสักนิดก็ไม่มี ในหนทางกลางป่านี้เราฆ่าคนมามาก ไม่เคยเห็นคนอย่างนี้เลย ทำไมหนอบุรุษนี้จึงไม่กลัว ยักษ์เกิดความครั่นคร้ามไม่กล้ากินพระโพธิสัตว์จึงถามว่า พ่อหนุ่ม เพราะเหตุไรท่านจึงไม่กลัวตาย พระโพธิสัตว์ได้ฟังดังนั้นรู้ว่ายักษ์เกิดความหวั่นใจในตน จึงใช้อุบายลวงให้ยักษ์กลัวและไม่กล้ากินตน กล่าวว่า ยักษ์เอ๋ย ทำไมเราจึงจะต้องกลัว เพราะในชีวิตหนึ่งความตายน่ะเป็นของแน่อยู่แล้ว อีกอย่างในท้องของเราก็มีวชิราวุธ ถ้าเจ้ากินเราก็จะไม่อาจทำอาวุธนั้นให้ย่อยได้ วชิราวุธนั้นจะบาดไส้บั่นพุงของเจ้าให้ขาดเป็นชิ้นๆทำให้เจ้าถึงสิ้นชีวิต เราก็จะตายด้วยกันทั้งสองคน ด้วยเหตุนี้ไงเล่าเราจึงไม่กลัวตาย ยักษ์ได้ยินดังนั้นจึงคิดว่า ชายหนุ่มนี้คงพูดจริง ชิ้นเนื้อแม้เพียงน้อยจากร่างกายของบุรุษนี้ หากเรากินเข้าไปก็ไม่อาจจะย่อยได้ ควรที่เราจะปล่อยบุรุษนี้เสีย ยักษ์เกิดความกลัวตายขึ้นมาจึงกล่าวว่า พ่อหนุ่ม ท่านเป็นผู้กล้าประดุจพระยาราชสีห์ เราไม่อยากกินเนื้อของท่านแล้วล่ะ ท่านพ้นจากเงื้อมือของเรา เหมือนดวงจันทร์พ้นจากปากราหู เชิญท่านผ่านไปได้ มวลญาติมิตรจะได้ดีใจ ต่อจากนั้นพระโพธิสัตว์ตรัสกับยักษ์ว่า ดูก่อนยักษ์ เราต้องไปแน่ แต่ท่านที่มาเกิดเป็นยักษ์ร้าย มืออาบด้วยเลือด มีเลือดเนื้อของผู้อื่นเป็นภักษา เพราะทำอกุศลกรรมไว้ในการก่อน ถ้าท่านดำรงอยู่ในอัตภาพเช่นนี้ ก็จะต้องทำอกุศลกรรมอยู่ต่อไป นับตั้งแต่เราพบท่าน ก็ไม่อาจจะปล่อยท่านให้ทำอกุศลกรรมต่อไปได้ ได้ตรัสโทษในการผิดศีลห้าเป็นต้นว่า กรรมที่เกิดจากการฆ่าสัตว์นั้น ย่อมทำให้เกิดในนรก และในกำเนิดเปรต ถัดจากเปรตมาก็จะทำให้มาเกิดเป็นอสุรกาย และสัตว์เดรัจฉาน ครั้นมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ก็จะทำให้มีอายุสั้น ทั้งยังทรงแสดงอานิสงส์ของศีลห้าอีกเป็นอันมากว่า จะทำให้พ้นจากกำเนิดยักษ์ ได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นต้น ทรงชักจูงยักษ์ให้ตั้งอยู่ในศีลห้า ทำยักษ์ให้รับพลีกรรมอยู่ในดงนั้น และแนะนำให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ทรงเก็บอาวุธทั้งห้า ผูกและสอดเข้าประจำกาย แล้วก็ได้เสด็จออกจากดง ทรงพบกับพวกมนุษย์ที่ปากดง ถูกพวกมนุษย์เหล่านั้นถามว่า พ่อหนุ่ม ท่านเพิ่งออกมาจากดงนี้หรือ ท่านผ่านดงนี้ออกมาได้อย่างไรกัน ไม่เจอยักษ์เลยหรือ พระโพธิสัตว์ตรัสเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้คนเหล่านั้นฟัง และทรงเล่าถึงการที่ยักษ์นั้นได้กลายมาเป็นยักษ์ที่มีศีล ควรแก่การบูชา ทรงอำลาพวกมนุษย์เหล่านั้นแล้ว เสด็จกลับสู่เมืองพาราณสี เมื่อถึงกรุงพาราณสีแล้ว ได้เข้าเฝ้าพระราชมารดาและพระราชบิดา ได้รับการต้อนรับจากพระญาติอย่างโอฬาร ภายหลังเมื่อพระราชบิดาสวรรคตแล้ว ได้ขึ้นครองราชย์ก็ทรงปกครองโดยธรรม ทรงบำเพ็ญบุญ มีทานเป็นต้น ตลอดพระชนชีพ เกิดเป็นคน ควรทำความพยายามให้ถึงที่สุด จนกว่าจะชนะ ดังเช่นปัญจาวุธกุมาร ทรงชนะยักษ์ด้วยพระทัยที่เด็ดเดี่ยวฉะนั้น ดังภาษิตที่ว่า หากเราไม่กลัวสิ่งนั้น สิ่งนั้นก็จะกลัวเรา
จะได้ไม่เกิดเป็นยักษ์ ยักษ์ ยักษ์
ยักษ์ ตอนที่สิบสอง เราได้รู้จักยักษ์ซึ่งมีฐานะที่ต่างกัน มีที่อยู่ต่างกัน เช่นอาลวกยักษ์ ซึ่งเป็นยักษ์ภูมิเทวดาชั้นดี มีวิมานอยู่บนพื้นดิน ยักษินี มารดาของปียังกระ และยักษินี มารดาของปุณพสุ ซึ่งเป็นยักษ์ภูมิเทวดาชั้นล่าง ไม่มีอาหารทิพย์ ไร้ที่อยู่ ต้องอุ้มลูกเที่ยวแสวงหาอาหารเรื่อยไป ยักษ์ขนเหนียวที่อาศัยอยู่ในดง คอยดักจับมนุษย์กินเป็นอาหาร ถ้าเป็นยักษ์ที่มีวิมานอยู่บนต้นไม้ ก็จัดเข้าในระดับยักษ์รุกขเทวดา อย่างเช่นทีฆาตาลยักษ์ ซึ่งมีวิมานอยู่บนต้นตาล ยักษ์บางจำพวก มีวิมานอาศัยอยู่ใต้ท้องทะเลลึก บางจำพวกอาศัยอยู่ในวิมานใต้สระน้ำ ยักษ์น้ำเหล่านี้เรียกอีกชื่อว่า รากสด ยักษ์รากสดนี้ก็จะมีหน้าที่รับใช้ท้าวเวสสวรรณมหาราชเป็นคราวๆ เช่น ตักน้ำไปให้เป็นต้น คราวละห้าเดือนบ้าง คราวละหกเดือนบ้างต่อปี ดังเช่นเรื่องของรากสดตนหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในสระน้ำกลางป่า ซึ่งเมื่อทำการรับใช้จนครบวาระของตนแล้ว ก็ได้รับพรว่า ให้สามารถจับคนและสัตว์ที่ลงไปในสระน้ำที่ตนอาศัยอยู่กินได้ ยกเว้นผู้ที่รู้จักเทวธรรมเท่านั้น ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์ของเราถือกำเนิดในพระครรภ์ของอัครมเหสีของพระเจ้ากรุงพาราณสี ในวันขนานพระนาม พระประยุรญาตขนานพระนามว่า มหิตสาสกุมาร พระองค์ทรงมีพระกนิษฐภาดาหรือน้องชาย พระนามว่าจันทกุมาร แต่เมื่อพระราชมารดาของทั้งสองพระราชกุมารสิ้นพระชนม์แล้ว พระราชาก็ทรงตั้งหญิงอื่นไว้ในตำแหน่งอัครมเหสี เมื่อพระอัครมเหสีองค์ใหม่ ประสูติพระราชโอรส ชนทั้งหลายขนานพระนามพระราชโอรสนั้นว่า สุริยกุมาร พระราชาทอดพระเนตรเห็นสุริยกุมารนั้นแล้ว ก็ทรงพอพระทัยตรัสว่า เราให้พรแก่บุตรของเธอ พระเทวีนั้นกราบทูลว่า หม่อมฉันจะรับเอาในเวลาที่หม่อมฉันต้องการเพคะ ต่อมาเมื่อพระราชโอรสเจริญวัยแล้ว จึงทูลพระราชาว่า ขอเดชะ สมมติเทพ พระองค์ได้พระราชทานพรไว้ในเวลาที่บุตรของหม่อมฉันประสูติ ขอพระองค์โปรดพระราชทานราชสมบัติแก่บุตรของหม่อมฉันเถิดเพคะ พระราชาแม้จะทรงห้ามว่า บุตรของเราทั้งสองกำลังเติบโต จะได้รองรับราชสมบัติต่อไป บัดนี้ก็รุ่งเรืองดุจกองไฟ เราไม่อาจให้ราชสมบัติแก่สุริยกุมารได้ แต่พระนางก็ทรงอ้อนวอนและอ้างสัจวาจาที่พระองค์รับปากไว้อยู่เนืองๆ พระราชาจึงรับสั่งให้เรียกพระราชโอรสทั้งสองมา แล้วตรัสว่า ลูกทั้งสอง พ่อได้ให้พรไว้ในเวลาที่สุริยกุมารประสูติ บัดนี้ มารดาของเขาทูลขอราชสมบัติ พ่อไม่อยากให้เลย แต่ถ้าพ่อไม่ให้ ก็จะเสียสัจจะ และมารดาของสุริยกุมารก็อาจจะทำความพินาศให้แก่เจ้าทั้งสองได้ ขอให้เจ้าทั้งสองตอนนี้ จงไปอยู่ในป่าสักระยะหนึ่งก่อน เมื่อพ่อล่วงลับไปแล้ว จึงค่อยกลับมารับราชสมบัติ ตรัสดังนี้แล้วก็ทรงส่งพระราชโอรสทั้งสองไป สุริยกุมารเล่นอยู่ที่พระลานหลวง เห็นพระราชกุมารทั้งสองนั้น ถวายบังคมพระราชบิดา แล้วลงจากปราสาท จึงเข้ามาถามว่า พี่ทั้งสองกำลังจะไปไหนหรือ มหิสาสกุมารจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ทราบ สุริยกุมารทราบเหตุนั้นแล้ว มิได้มีความต้องการราชสมบัติเลย อีกทั้งยังมีความรักเคารพพระเชษฐาทั้งสอง จึงขอไปอยู่ป่าด้วย แม้มหิสาสกุมารจะทรงห้ามไว้ แต่ก็ไม่อาจทำให้สุริยกุมารเปลี่ยนพระทัย จึงได้พากันเดินทางไปด้วยกันก่อน แล้วคิดว่า จะนำกลับมาส่งในภายหลัง ในขณะที่เสด็จเข้าไปสู่ป่าหิมพานต์ พระโพธิสัตว์ทรงเสด็จประทับพักเหนื่อยที่ใต้ต้นไม้ข้างทางต้นหนึ่ง ไม่ไกลจากสระน้ำ ตรัสกับสุริยกุมารว่า น้องสุริยะ เจ้าจงไปที่สระน้ำนั่น เมื่ออาบน้ำและดื่มน้ำแล้ว จงเอาใบบัวนำน้ำมาให้พี่ทั้งสองด้วย แต่ว่าสระน้ำนั้นเป็นสระที่รากสดตนหนึ่ง ซึ่งได้รับอนุญาตจากท้าวเวสสวรรณว่า ชนเหล่าใดลงสู่สระน้ำนี้ เจ้าสามารถจับชนเหล่านั้นกินได้ ยกเว้นชนผู้รู้เทวธรรมเท่านั้น ตั้งแต่นั้นมา รากสดนั้นก็ถามเทวธรรมกับคนที่ลงไปในสระน้ำ หากตอบไม่ได้ ก็จะจับกินเสียทุกคน
จะได้ไม่เกิดเป็นยักษ์ ยักษ์ ยักษ์
ยักษ์ ตอนที่สิบสาม ฝ่ายสุริยกุมารไม่ทันพิจารณา ได้ลงไปสู่สระน้ำนั้น ถูกรากสดถามว่า ท่านรู้จักเทวธรรมหรือไม่ ทรงตอบว่า พระจันทร์และพระอาทิตย์คือเทวธรรม ลำดับนั้น รากสดจึงกล่าวกับสุริยกุมารว่า ท่านไม่รู้จักเทวธรรม กล่าวดังนี้แล้ว ก็ฉุดสุริยกุมารลงไปสู่สระน้ำ นำไปพักไว้ในภพของตน ส่วนพระโพธิสัตว์เห็นว่าสุริยกุมารไปนานแล้วจึงส่งจันทกุมารไปอีกคน จันทกุมารเมื่อลงไปสู่สระน้ำถูกรากสดคว้าแขนไว้แล้วถามว่า ท่านรู้จักเทวธรรมหรือ ทรงตอบว่า ทิศทั้งสี่คือเทวธรรม รากสดจึงฉุดจันทกุมารนั้นลงไปสู่สระน้ำนำไปพักไว้ในภพของตนอีกคนหนึ่ง พระโพธิสัตว์เมื่อเห็นว่าจันทกุมารก็เงียบหายไปอีกคน จึงคิดว่า น้องทั้งสองคงได้รับอันตรายอะไรสักอย่าง จึงเสด็จไปด้วยตนเอง ทรงเห็นรอยเท้าของน้องทั้งสองเดินลงสระ ไม่เห็นรอยเดินขึ้น จึงทรงทราบว่าสระนี้มีรากสดรักษาอยู่ จึงทรงเหน็บพระขรรค์ถือธนูประทับยืนระวังพระองค์อยู่ รากสดเห็นว่าพระโพธิสัตว์ไม่ลงแน่ จึงแปลงกายเป็นชายชาวป่ามาถามว่า พ่อหนุ่ม ท่านเดินทางมาอ่อนเพลีย ทำไมถึงไม่ลงสู่สระน้ำอาบน้ำ ดื่มน้ำกินเง่าบัวแล้วจึงค่อยเดินทางต่อไปล่ะ พระโพธิสัตว์พอเห็นลักษณะท่าทางของบุรุษนั้น ก็ทราบได้ทันทีว่าเป็นยักษ์แปลงมา จึงตรัสว่า ท่านจับน้องชายทั้งสองของเราไว้หรือ ยักษ์น้ำจึงคืนร่างเดิมแล้วตอบว่าเออเราจับไว้เอง พระโพธิสัตว์ตรัสถามว่า ท่านจับไว้ทำไม จงคืนน้องทั้งสองของเรามาเดี๋ยวนี้ ยักษ์น้ำตอบว่า เราเป็นใหญ่ในสระนี้ ถ้าใครลงมาสู่สระนี้เป็นสิทธิ์ของเรา เรามีสิทธิ์จับกินได้ พระโพธิสัตว์ตรัสถามว่า ท่านจับไปได้ทุกคนที่ลงเลยหรือ ยักษ์ตอบว่า เว้นผู้รู้เทวธรรมเท่านั้น นอกนั้นเราจับได้ทั้งหมด พระโพธิสัตว์จึงตรัสถามว่า ก็ท่านมีความต้องการรู้เทวธรรมหรือ ใช่ เรามีความต้องการรู้เทวธรรม ยักษ์ตอบ พระโพธิสัตว์จึงตรัสว่า เรารู้จักเทวธรรม ท่านจะฟังหรือไม่ ยักษ์กล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นท่านจงกล่าวเถิด พระโพธิสัตว์จึงตรัสตอบว่า เรามีร่างกายสกปรกไม่อาจจะกล่าวได้ ยักษ์จึงนำน้ำมาให้พระโพธิสัตว์ทรงอาบแล้วก็นำน้ำดื่มมาให้ เมื่อพระโพธิสัตว์ตกแต่งร่างกายแล้วเชิญขึ้นนั่งบนบัลลังก์ ท่ามกลางมณฑปที่ตนเนรมิตขึ้น ส่วนตนเองประนมมือหมอบฟังอยู่ใกล้เท้าของพระโพธิสัตว์ ลำดับนั้น พระโพธิสัตว์ตรัสว่า ดูก่อนยักษ์ท่านจงฟังโดยเคารพ แล้วได้ตรัสว่า นักปราชญ์เรียกคนผู้ถึงพร้อมด้วยความละอายบาปและความเกรงกลัวบาป ผู้ตั้งมั่นดีแล้วในกุศลธรรมเป็นสัตบุรุษในโลกว่า ผู้มีเทวธรรม ยักษ์ฟังเทวธรรมจนจบแล้วเกิดความเลื่อมใสกล่าวว่า ข้าพเจ้าเลื่อมใสท่าน จะคืนน้องชายให้ท่านคนหนึ่ง แล้วท่านจะให้ข้าพเจ้านำน้องชายคนไหนมาให้
จะได้ไม่เกิดเป็นยักษ์ ยักษ์ ยักษ์
ยักษ์ ตอนที่สิบสี่ พระโพธิสัตว์ตรัสว่า ขอท่านจงนำน้องชายคนเล็กมาเถิด ยักษ์กล่าวว่า ท่านบัณฑิต ท่านรู้จักเทวธรรมเพียงอย่างเดียว แต่ไม่ประพฤติเทวธรรม พระโพธิสัตว์เมื่อโดนมองผิด และถูกกล่าวโทษผิดเช่นนั้น จึงตรัสว่า เพราะเหตุไรท่านจึงกล่าวเช่นนั้น ยักษ์กล่าวว่า เพราะท่านเลือกที่จะช่วยน้องชายคนเล็ก แต่ทิ้งน้องชายคนรองไว้ ท่านจึงได้ชื่อว่าไม่ทำความนอบน้อมต่อผู้เจริญกว่า พระโพธิสัตว์ตรัสว่า ดูก่อนยักษ์ เรารู้ทั้งเทวธรรม ทั้งประพฤติเทวธรรมนั้น เพราะน้องชายคนเล็กนั้น เราจึงต้องมาสู่ป่าใหญ่แห่งนี้ เพราะเหตุว่ามารดาของน้องชายคนเล็ก ทูลขอราชสมบัติกับพระราชบิดาให้แก่น้องชายนั้น พระราชบิดาของเราไม่ทรงปรารถนาจะให้ราชสมบัติ และกลัวว่าเราทั้งสองจะได้รับอันตราย จึงทรงส่งพวกเรามาอยู่ในป่าแห่งนี้ เพื่อจะรักษาชีวิตของเราทั้งสองไว้ แต่น้องชายคนเล็กเห็นเราทั้งสองอำลาพระราชบิดา แล้วกำลังจะเดินทางเข้ามาสู่ป่า ได้เข้ามาถามเหตุนั้น เมื่อทราบความทั้งหมดแล้ว จึงตามพวกเรามาสู่ป่านี้ด้วย เมื่อข้าพเจ้ากลับไปสู่พระนครแล้ว แม้จะกล่าวว่า ยักษ์ตนหนึ่งในป่า ได้กินน้องชายนั้นแล้ว ใครเล่าจะเชื่อเรา ดังนั้น ข้าพเจ้าเมื่อกลัวภัยที่จะเกิดจากการเข้าใจผิดว่า ที่น้องชายคนเล็กเสียชีวิตในป่า เพราะเราได้ฆ่าน้องชายคนเล็กเพื่อแย่งราชสมบัติ เราจึงให้นำน้องชายคนเล็กนั้นมาจากท่าน ยักษ์ได้ฟังแล้วจึงเกิดจิตเลื่อมใสในพระโพธิสัตว์ยิ่งขึ้น ได้กล่าวสรรเสริญว่า ถูกต้องแล้ว ชอบแล้วท่านบัณฑิต ท่านรู้จักทั้งเทวธรรม อีกทั้งยังประพฤติเทวธรรมนั้นด้วย เมื่อกล่าวดังนี้แล้ว จึงได้นำน้องชายมาคืนให้ทั้งสองคน ลำดับนั้น พระโพธิสัตว์ได้ตรัสพรรณนาโทษในการเป็นยักษ์ สรรเสริญคุณของศีล ให้ยักษ์นั้นดำรงอยู่ในศีลห้า ได้ทรงอาศัยอยู่ในป่านั้นพร้อมด้วยน้องชายทั้งสอง โดยได้รับการคุ้มครองจากยักษ์น้ำ หลังจากนั้นไม่นาน เมื่อพระราชบิดาสวรรคตแล้ว จึงพายักษ์กลับไปสู่กรุงพาราณสีด้วย มหิสาสกุมารทรงได้รับการอภิเษกเป็นพระเจ้ากรุงพาราณสีจากหมู่พระญาติ ครอบครองราชสมบัติสืบต่อมา ทรงพระราชทานตำแหน่งอุปราชแก่จันทกุมาร และเมื่อสุริยกุมารโตขึ้น ก็พระราชทานตำแหน่งเสนาบดีให้ ได้ทรงสร้างสถานที่สิงสถิตให้แก่ยักษ์ และได้ทรงทำให้ยักษ์นั้นมียศใหญ่ ได้รับเครื่องบูชาและสักการะมากมาย จากเรื่องนี้ทำให้เราทราบว่า ยักษ์นั้นแม้จะดุร้ายกินเลือดและเนื้อของผู้อื่นเป็นอาหาร แต่ก็มีอัธยาศัยใฝ่ในธรรม มีความเคารพธรรม นับถือธรรม บูชาธรรม โดยให้พระโพธิสัตว์ทรงอาบน้ำก่อน ให้ประทับนั่งบนที่สูง ส่วนตนเองนั่งฟังโดยเคารพในที่ต่ำกว่า ให้ความเคารพนับถือและบูชาผู้แสดงธรรม โดยยกให้เป็นอาจารย์ ให้ความปกป้องคุ้มครองอาจารย์นั้นตลอดชีวิตของตน ดังนั้นยักษ์จึงได้รับการเคารพบูชาตอบ ได้ถึงความเป็นผู้เลิศด้วยลาภและยศในกาลต่อมา
จะได้ไม่เกิดเป็นยักษ์ ยักษ์ ยักษ์
ยักษ์ ตอนที่สิบห้า ยักษ์นั้นมีทั้งยักษ์ดี คือยักษ์ที่เป็นบัณฑิต เคารพเลื่อมใสในพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ และยักษ์ร้าย คือยักษ์ที่เป็นพาล ไม่เคารพเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ชอบเบียดเบียนมนุษย์ โดยจะเข้าสิงร่างกาย ทำให้เจ็บป่วยบ้าง ทำให้สิ้นชีวิตบ้าง ซึ่งในขณะที่เข้าสิงนั้นจะไม่ปรากฏตนให้เห็นเลย ขณะที่ทำร้ายก็ไม่ปรากฏ แต่ก็สามารถทำให้ผู้คนตายได้ เมื่อพระภิกษุที่เป็นอาจารย์ขับไล่ภูตผีที่เป็นยักษ์ ต้องการจะให้ยักษ์ปล่อยคนที่ถูกสิง ก็จะบอกให้ยักษ์นั้นออกไป ถ้ายักษ์นั้นยังไม่ออก พระก็จะปั้นหุ่นยักษ์ด้วยแป้งหรือดินเหนียว แล้วก็ตัดมือหรือเท้าของหุ่นนั้น เมื่อมือหรือเท้าของหุ่นถูกตัดขาดไป มือหรือเท้าของยักษ์ก็ขาดไปด้วย เมื่อพระภิกษุตัดคอหุ่น ยักษ์ก็จะถึงแก่ความตายไปด้วย แต่ต่อมาภายหลัง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติห้ามไม่ให้ภิกษุฆ่ายักษ์ ถ้าภิกษุรูปใดฆ่ายักษ์ ต้องอาบัติทุลใจ ซึ่งเป็นอาบัติที่มีโทษปานกลาง ไม่ถึงขาดจากความเป็นภิกษุ ยักษ์ที่ไม่เลื่อมใสในพระรัตนตรัยนี้ จะทำร้ายโดยไม่เลือกว่า จะเป็นพระหรือเป็นฆราวาส ดังเรื่องของยักษ์ตนหนึ่ง ที่ทำร้ายพระสารีบุตรเถระ ด้วยความรู้สึกเพียงแค่นึกว่าไม่พอใจ สุดท้ายตนเองต้องถูกแผ่นดินสูบ สมัยหนึ่ง พระสารีบุตรเถระปลงผมใหม่ๆ นั่งเข้าสมาบัติในเวลากลางคืน ข้างขึ้นเดือนหงายในที่กลางแจ้ง นันทยักษ์และสหายตนหนึ่ง เหาะจากทิศเหนือไปสู่ทิศใต้ ด้วยภารกิจอย่างหนึ่ง ได้เห็นพระสารีบุตรเถระนั่งอยู่ในที่แจ้งนั้น เมื่อเห็นแล้ว นันทยักษ์เกิดความรู้สึกไม่พอใจ ด้วยอำนาจของการผูกเวรกับพระเถระมาในภพก่อน จึงกล่าวกับสหายยักษ์ว่า ดูก่อนสหาย เราจะตีศีรษะของสมณะนี้ ยักษ์สหายนั้นไม่เห็นด้วยกับการกระทำเช่นนี้ จึงกล่าวห้ามว่า อย่าเลยสหาย อย่าดูหมิ่นสมณะนั้นเลย สมณะนั้นเป็นผู้มีคุณยิ่งใหญ่ มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก ยักษ์สหายนั้นกล่าวเตือนอย่างนี้ถึงครั้งที่สองและครั้งที่สามว่า ดูก่อนสหาย อย่าทำอย่างนั้นเลย สมณะนี้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก แม้จะถูกยักษ์สหายเตือนถึงสามครั้งอย่างนั้น นันทยักษ์ก็ไม่ได้เชื่อถือแต่อย่างใด ได้เข้าไปใช้ตระบองตีศีรษะพระเถระจนได้ ด้วยการตีที่หนักหน่วงถึงเพียงนั้น ถึงเป็นช้างที่สูงใหญ่ถึงเจ็ดศอก ก็มีอันต้องจมลงไปในดิน หรือเป็นยอดภูเขาใหญ่ ก็จะถึงกับแตกกระจายทำลายลงมา แต่กลับกลายเป็นว่า ยักษ์นั้นกลับร้องคร่ำครวญว่า ร้อน ร้อน แล้วก็ตกลงไปสู่มหานรกในที่นั้นนั่นเอง พระมหาโมคคัลลานะเถระ เห็นยักษ์นั้นตีศีรษะของพระสารีบุตรเถระ ด้วยทิพจักษุอันบริสุทธิ์ จึงเข้าไปหาพระสารีบุตรเถระแล้วถามว่า ดูก่อนท่านสารีบุตร ท่านพอทนได้หรือ ยังพอแก้ไขได้หรือ ไม่เกิดทุกข์อะไรบ้างเลยหรือ พระสารีบุตรเถระกล่าวว่า ดูก่อนท่านโมคคัลลานะ พอทนได้ พอแก้ไขได้ แต่ศีรษะของผมรู้สึกเจ็บนิดหน่อย พระมหาโมคคัลลานะเถระกล่าวว่า ดูก่อนท่านสารีบุตร น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ไม่เคยมีเช่นนี้มาก่อน การที่ท่านสารีบุตรถูกยักษ์ตนหนึ่งตีศีรษะอย่างแรงถึงเพียงนั้น แล้วยังกล่าวว่า พอทนได้ พอแก้ไขได้ แต่ศีรษะของผมรู้สึกเจ็บนิดหน่อย ดูก่อนท่านโมคคัลลานะ น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ไม่เคยมีเช่นนี้มาก่อน ที่ท่านโมคคัลลานะเห็นยักษ์นั้นได้ จนบัดนี้ ผมยังไม่เห็นแม้ปีศาจสักตัวเลย พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงได้ยินคำสนทนาของพระเถระทั้งสองด้วยทิพโสตอันบริสุทธิ์ จึงทรงเปล่งอุทานว่า จิตของผู้ใดตั้งมั่นไม่หวั่นไหว เหมือนภูเขาหิน ไม่กำหนัดในอารมณ์ที่น่ากำหนัด ไม่โกรธเคืองในอารมณ์ที่น่าโกรธเคือง จิตของผู้ใดได้อบรมอย่างนี้แล้ว ความทุกข์ย่อมไม่สามารถเข้าถึงผู้นั้นได้
จะได้ไม่เกิดเป็นยักษ์ ยักษ์ ยักษ์